เอางี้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 เข้ากลางแล้วก็วิ่ง double door เลยวิ่ง double door ไปเลยนะอย่าหยุดนะ
อย่าหยุดใช่ไหม
อย่าหยุดอย่าหยุด ไปไปอย่าหยุดไปไป เอาละใครหยุดกูโอ้ไม่มีใครหยุดกูได้นอกจากกำแพงไอ้เหี้ยไหล่ขวาติดกำแพงไอ้สัตว์ ใครเบียดกูวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย คือมีความรู้สึกว่า setting มันก็ขมนะน่า คือก็ยิงจนเข้ามือแล้วน่าแต่ทำไมกันนะ คันมือยิบยิบอยากกดเปลี่ยน setting ว่ะคันมือยิบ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 อยากจะกดตัวนี้แล้วกด setting ซะ
ขับดีๆแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตลกป่ะวะคอนเทนต์ไปไหนวะกูถามเถอะวะไอ้เหี้ย
คือเราไม่ได้คุยกันในแชทเชิงชู้สาวถูกป่ะถูกต้องป่ะ เราไม่เคยมานั่ง จีบคนในแชทอยู่แล้วแล้วมันไม่มีแม่ยกในช่องอยู่แล้ว
พวกเรามันโคตรโหดโคตรอันตรายอย่าตีหนูอย่าตีหนูไปแล้ว อุ้ยสุดเวลอะไรอ่ะ โอ้ สุดเวลอะไร อ๋อเป็นเวล6แล้ว
ไอ้สัตว์
โอ้โหพ่อมึง
อยู่ไหน
ที่ตรงนี้นะ อุ้ยไม่ตาย โอ้ยสีแดง
รีเฟกอะครับน้อง รีเฟกวัยรุ่น ไงนะ เรียบร้อยรีเฟกอะครับน้องรีเฟกวัยรุ่น เรียบร้อยเฮียมันได้ขิง
ไอ้เฮีย
เป็นฝูงเป็นฝูง
You will not kill my ally.
ใครอยู่ kitchen ใครอยู่ kitchen จานเพชรดันไวดันไวผมจะกด Q 2ทีแล้วก็กด E ทีนึงแล้วก็เอาจัดไปยิงมัน ไปเลยนะไปเลยนะ สอยก็เป็นมะม่วงเลยไอ้เหี้ย
โอ้ตาบอดเฮ้ยบีมึงกดมีดดิมีดมีด มีดดิมีดมีดโอ้มีด
แม่เละ เรียบร้อยหมอเหมอบอกหมอกูซวย
ไอ้สัตว์
แล้วขวาอยู่แล้วขวาอยู่แล้วขวานอกอยู่ ไอ้เหี้ย
เพิ่มทำไมก่อนจะพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยโอ้โหเขามา
88
One enemy remaining.
พี่ไปเอง
ไม่มีเคลียร์
ไปนี่ต่อไปนี่ต่อนี่ไปตรงนี้เฮ้ยออกซ้ายซ้ายซ้าย ไปแล้วไปแล้ว
มากูหลังหิน
ไม่ มันไม่ควรจะมายิงหัวกูไงไอสัตว์สุดกว่านี้ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ไม่น้องพ่อ น้องพ่อแล้วคือเมื่อไหร่มันจะไปถึง
อุ้ย มาตัวหนึ่ง เอา เฮ้ย เฮ้ย
มึงเก่งจริงมึงก็ตามมาดิสัตว์
มึงอย่าไปท้ามันเมื่อกี้มันให้กูทีมล้อหน้าความ
ไม่มาแล้วเป็ด
มาแล้วไอ้เหี้ย กูต้อง report ไปเหี้ยนี่นะ
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงใครในวอลเลยวะ
สวัสดีคนตำรวจหัวเขียวด้วยครับผม อย่าจับโจรมาเฮ้ย จับโจรมาครับคุณตำรวจ
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
ยิงใช้ได้ คือมีความรู้สึกว่า setting มันก็ขมนะน่า คันมือยิบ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 อยากจะกดตัวนี้แล้วกด setting ซะเอาซะหน่อยวะ
Last player standing. Got one spike planted. One enemy remaining.
Long, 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 long. One hit. 6 HP long.
Turret out.
แล้ว
Up it! Up the bum hub!
อะไร
It's okay, man.
Don't
Calm down, calm down.
Clutch.
เชียตกใจสัส
เดี๋ยวจอดไปอยู่หน้าผมอยู่หน้า
ไอ้เหี้ย
หลบไม่พ้นสงสัยเอี้ยวตัวไม่พอ
เนี่ย เอาปะ เฮ้ยไอ้เจ้ย เอาพี่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็น กูกดตัว R ไปแล้วนะเว้ย
ไปทำ A ถล่ม A เลยเดี๋ยวผมจะวาร์ปเข้าไปนี่จะเป็นนิมิตหมายอันดีตาแรกที่เราจะได้รับชัยชนะในวันนี้
Hello.
เอ้ากูหมายถึงกูจะลงข้างล่างไม่ใช่ข้างบนไอสัตว์
แต่มันดูดีจัดเลยนะบีพี่ว่าภาพมันสวยมากเลยอะ
ภาพอะไรกิน
ภาพไอเนี่ยถ้าปรับเป็นแบบภาพแบบไอบีอะ
ผมปรับ HDR ทุกอย่างอะ
HDMI
อะไร
อะไรจะมาแบบคนเล่นคำไอ้เหี้ยให้รอก็รอนาน
ไอ้เหี้ย
เห็นไหมจ่ากูว่าโหนะอย่าให้จ่าข้างนะไอ้เป็ด
เฮ้ยเหี้ยมันขึ้นชั้นสูง ไงวะ
ทำไมต้องสูงอย่างนั้นวะเพื่อน